เรื่องสติเอวเรื่องทิเลตเป็นสิ่งสำคัญมากนะ <c oughs> ถ้ามีวายวิธีการปฏิบัติอย่างนี้มันจะเก่งขนาดไหนก็สู้ทําไม่ได้เอืนี่ยหให้สติเป็นสําคัญนะการตั้งรากฐานในเบื้องต้นสติก็เป็นสําคัญแล้วจิตมีนสมาธิคือความสงบเย็นใจลงไปลงไปแล้วสติก็ติดแนบติดแนบสตินี่เผลอไม่ได้นะอืม จิตมีความแน่นหนามั่นคงเรียกว่าใจอิ่มอารมณ์ตก่อนมันหิวโหยอยากชิดนั่นชิดนี่เรียกว่าจิตหิวโหยในอารมณ์เราจะใช้ปัญญาพิจารณาในแย่ใดมุมใดก็ตามมันทะเลถลายไปตามอารมณ์ของมันนั้นเสียมันไม่ทํางานให้ทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์ด้วยสมาธิแล้วพาทํางานอะไรมันก็ทํา ทำไม่ตามนั้นแล้วก็รู้แจ้งเห็นจริงเป็นลาดับลำดาไปนี่แหละเมื่อจิตสงบเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์นาจิตที่อิ่มอารมณ์นี่แหละพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์สกุลล่กายทั้งเขาทั้งยาวทั้งหญิงทั้งชายทั้งสัตว์ทั้งหุูคลท่อแดนโลกธาตุพิจารณาแยกออกทั้งส่วนอนิจจังทุกขังอนัตตาความแปรปรวนของสิ่งเหล่านี้ทั้งฝ่ายสุภาพอสุภาพความสวยงามไม่สวยงาม ดูธาตุของดูร่างกายของเราดูร่างกายของไข่ของไก่ก็เป็นแบบเดียวกันไม่มีใข่ย,ยิ่งหย่อนกว่ากันเรื่องอาุภา,าสุพังทั้งหญิงทั้งชายเป็นแบบเดียวกันหมดเอามาพิจารณานี่นี่เรียกว่าสนามรกิเลจัณหามีราคะเป็นสําคัญอาุภา,าสุพังเอาลงให้หนักให้หนักเรียกว่าเยี่ยมป่าช้าผีดิบอยู่ในตัวของเราแล้วพิจนารณาดูรูปใด ขันใดก็ตามให้เบียนามแบบเดียวกันนี้ให้เน้นหนักต่างเรื่องอสุภาอสุภังเมื่อจิตมีความสงบแล้วให้ออกทางด้านปัญญาอย่านอนอยู่เฉยๆกับกับสมาธิสมาธิไม่ใช่ทำแก้กิเลสนะสมาธิคือความตีตะล่อมกิเลสที่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งหลายเข้ามาสู่ความสงบส,งบสงบังหาีนี้เมื่อจิตมีความสงบแล้วเรียกว่าอิมอารมณ์ แล้วเอาจิตที่มารมนี้ออกพิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกขันเยสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่คืองานของเราผู้ที่จะทำตัวให้หลุดพ้นจากตุกเป็นงานที่สําคัญมากแล้วถนัดในงานใดเยสาหรือโลมาะนะขาทันตาตะ,ตะโจตะโจคือหนังหุ้มห่อเอาไว้คนเราจึงพอดูได้นะ หนังหุ้มหอ่อก็มีผิวหนังบางๆหุ้มหอ่อหลอกเอาไว้ว่าสวยว่างามภายในเป็นอย่างเดียวกันหมดเนี่ยปัญญาดูๆอย่างนี้นะถ้าตาเนื้อดูดูผิวผิวเผินๆเ,เห็นแต่ผิวหนังก็เป็นบ้ากันไปเลยผิวหนังทั้งหญิงทั้งชายก็เป็นบ้ามันก็มีผิวหนังเหมือนกันบางๆเท่านั้นละ่ะหลอกคนโง่หลอกง่ายๆมากทีเดียวทีนี้ปัญญาทะลุเข้าไป จากผิวหนังเข้าไปเป็นอะไรเป็นเนื้อเอามันแดงโล่เป็นหนังหนังก็แดงโล่เนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้ผุงแยกธาตุแยกขันพิจารณาแยกส่วนแบ่งส่วนออกเป็นของปฏิกูลโสโครกแล้วแต่อุบายวิธีการของผู้ปฏิบัติทางด้านปัญญาจะมีสติปัญญาพิจารณาพิกแพลงหรายสารัพิรเพิจาร้เพื่อรกลไิจารณลพิจารจะ ถอนจากอุปาทานออกมาเป็นลําดับลาดาแล้วอาชุพะทำนี้ทานานเท่าไหรผู้นี้ใกล้ต่อความพ้นถูกแล้วอาชุพะอาชุพังให้หนักนะเวลาจิตสงบแล้วให้ปีนาทางด้านปัญญาเมื่อเ้าเดินปัญญาเหน็ดเหนื่อยเมื่อลารู้สึกไปในจิตใจแล้วให้ย้อนจิตเข้ามาสู่สมาธิอย่าเสียดายปัญญาเวลาเข้าสู่สมาธิให้สนใจจะเข้าสู่สมาธิคือพักงาน จิตใจไม่ต้องคิดต้องปรุงเพราะว่าปัญญาก็ใช้สังขารคือความคิดปรุงทีนี้ถอนตัวเข้ามาสู่สมาธิ <c oughs> เมื่อสมาธิแล้วสงบแน่วอันเดียวเท่าน,นั้นเมื่อสงบลงไปแล้วจะมีกําลังวางชากระพี่กระเป่า <c oughs> จิตใจรู้สึกอิ่มเอิบภายในจิตใจนี่จิตเข้ามาสู่สมาธิพักงานทางด้านปัญญ,ญาไม่ทําเวลานี้ให ให้อยู่กับสมาธิยิงจังกับสมาธิอย่ามาค้าเข้ากันในการปฏิบัติเอาสมาธิเอาลงให้ได้นั่นพอจิตมีความสงบเย็นสบายเลยมันก็รู้เองในตัวเองพอจิตถอนขึ้นมาเนี่ยออกทางด้านปัญญาเหมือนกับว่ามีดเราได้รับหินเรียบร้อยแล้วฟันอะไระไรขาดสะบั้นสะบั้นไปเลยนี่ไม้ท่อนนั้นแหละมีดเล่มนี้แหละแต่ได้รับหินเรียบร้อยแล้ว ขาดจะบั้นลงไปนี่แหละ <c oughs> การพิจารณาทางด้านปัญญานะักปฏิบัติทั้งหลายจําให้ดีนะที่สอนนี่สอนอย่างแม่นยาเราไม่สงสัยเอาจับให้ดีพิจารณาเรื่องร่างกายนี้เอาให้หนักนะอยา่าอย่าเบานะร่างกายอสุภาษุภางไปที่ไหนพิจารณาเวลามีความชำนิชำนาญแล้วตัวของเราทั้งหมดนี่มันเป็นป่าช้าผีดิบ เป็นกองอสุภาอสุูพังเต็มไปหมดในตัวของเราจิตผู้รู้รู้อยู่นั้นปัญญารู้อยู่นั้นสอดส่องมองทะลุอยู่นั้นค่อยขี้กายอุปทานความยิดมั่นถือมั่นในความสวยความงามมันจะถอนตัวออกมาเพราะอ,าอํานาจแห่งอสุภาอสุพังความสกปรกสมมทับหัวมันลงไปความสวยงามจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนี่เราพิจารณาอย่างนี้แล้วพิจารณาพอเ <c oughs> น็ดเหนื่อยเมื่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิ ือเวลาพิจารณามันเพลินจริงๆนะปัญญานะเวลาเพลินมันมันเห็นว่าสมาธิไม่เกิดประโยชน์อะไรนอนตายเฉยนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะ <c oughs> ต้องต้องพักเวลาเหนื่อยเหนื่อยเมื่อลาแล้วให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิเพราะสมาธิเป็นสถานที่พักงานของจิตให้อยู่นั่นอย่าทํางานจางสมกําลังไวใ้ให้ดีด้วยสมาธิพรสมาธิมีกําลังเงียบร้ยแล้วจิตก็ถอยออกมา ตอนี้พิจารณาเรื่องด้วยทางด้านปัญญาอาุุพาสุปังเอาให้แหลกละเอียดแหลกละเอียดไปที่ไหนตัวเองเมื่อชำนาญแล้วทางด้านปัญญาเดินไปนี่ตัวเองก็เป็นป่าช้าผีดิบมองไปหาผู้ใดผู้ใดหญิงชายเป็นป่าช้าผีดิบไปเรื่อยด้วยกันด้วยกันแล้วแต่จะเด่นทางไหนมากนะการปัญญาเช่นเห็นโครงกระดูกไปที่ไหนเห็นแต่โครงกระดูกโครงกระดูกของเราโครงกระดูกของเขา เห็นเนื้อแดงโล่มองไปไหนก็แดงโล่เหมือนกันนี่เป็นความจำนานตามผลิตนิสยัยพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้เอาให้เอาให้ํหำนี้ํำนาญ <c oughs> เรื่องอสุพาสุปางยาปล่อยวางพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเหมือนเขาคลาดนาไม่นับเที่ยวคลาดนะเอาดูมูลคาดมูลถ่ยละเอียดรอสมควรที่จะปักดำไปแล้วก็ปักดำอันนี้การพิจารณานี้ ให้ละเอียดล้วอคล่องแคล่วว่องไวใบพิปัญญาทันกันทันกันแล้วมันจะค่อยเปลี่ยนสภาพของมันไปเองเรื่องความรู้ความเห็นในสกุลกายนี้มันจะกลายเป็นปราชาภิดิบทั้งเขาทั้งเราทั่วแดนโลกธาตุประกาศกลางวานขึ้นที่ใจว่าปราชาพิดิบไม่สงสัยแล้วติดอะไรล่ะนั่นพิจารณาสิก็มองไปที่ไหนจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วจิตก็ถอนอุปทานความยืนมั่นเข้ามาเข้ามา <c oughs> เรื่องอสุภาสุพังนี่ผู้พิจารณาชำนี้ชำนานแล้วเรียกว่าทําได้อย่างใจหวังตั้งขึ้นมาเลยเอาให้กระจายลงไปให้พังทลายเวลานั้นก็ได้ก็ได้ตามใจหมังแล้วให้เอาอสุภาษณ์เข้ามาตั้งป่งหน้าไม่ทําลายนี่เอาทดสอบราคาตันหาจะรู้กันจุดนี้วันนี้เปิดให้ชัดเจนเรื่องอสุภาสุพังไม่ใช่ราคาตันหานน่นั่นอืม เป็นเครื่องหลอกให้ลักให้ชังแล้วเอาพิจารณามมากขอแล้วมันก็มีตั้งแต่อสุภา้สภาสว่างแล้วเอามาตั้งกรงหน้าเอาเพ่งดูเนี่ยมิลาทดสอบจะหาตัวราคาแท้มันอยู่ที่ไหนมันทดสอบดูมันตั้งอาชุภ้าไว้ยางนั้นไม่ทําลายเอาตั้งไว้เฉยเพ่งดูเอาเพ่งดูไม่กําหนดกฎเกณฑ์แล้วเอาเพ่งดูมันจะ เคลื่อนไหวไปไหนดูไม่บังคับให้เคลื่อนนะอย่าไปบังคับเวลานั้นเอามาตั้งไว้ต่อหน้าด้วยความจานานของอสุภะเราพิจารณาเต็มที่แล้วอยากพังเมื่อไหร่พังทันทีนะเวลานั้นไม่ให้พังไม่ทําลายให้ตั้งไว้ตรงหน้าเนี่ยเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องตัดสินราคาตันหางตัวเองจ้าตัดสินที่ตรงนี้นะวันนี้เปิดให้ฟังชัดๆเกี่ยวอพิจารณานี้เต็มที่แล้วนะ เมื่ออันนี้มันมันเต็มที่แล้วมันควรแจการแล้วมันจะหมุนเข้าสู่ใจของตัวเองนี่วันนี้บอกซะบ้างนะคือเวลามันเต็มที่แล้วกําหนดดูนั้นแล้วมันจะหมุนเข้ามาเองหดเข้ามาย่นเข้ามาหดเข้ามาหดเข้ามากองอสุภาทั้งหมดที่อยู่ต่อหน้าเรา่นน่ะจิตนี่แหละค่อยกืนเข้ามากืนเข้ามาเป็นธรรมชาติของมันเองแล้วเข้ามา เปลนจิตเสียงเป็นกองอสุภานั้นไม่ใช่อสุภานั้นเป็นอสุภานั้นจิตเสียงเป็นอสุภะเมื่อชัดเจนแล้วมันก็สลัดอสุภะอนั้นทันทีอสุภะภายนอกตัวนี้เองเป็นตัวอสุภะที่นี้ก็ตั้งภาพอนันไว้ฝึกซ้อมจิตใจเรานี่เป็นฐานม้องต้นในการรู้เงื่อนของอสุภะอสุภะและราคาตัญหาจะตัดสินกันลงที่ตรงนี้พิจารณา เอาอันนั้นละที่นี่ฝึกซ้อมให้จำนี้จำนาพอมันเข้านี้แล้วเราจะเข้าใจทันทีอ,อ๋อราคาตัณหาจริงๆไม่ได้อยู่อสุภะมันอยู่ที่ใจเรานั่นพอเข้ามาถึงที่นี้อสุภะกับจิตเองไปเป็นตัวอสุพะราคาตัณหาไปกำหนักยินดีก็ตัวนี้อยังไปกำหนักยินดีเมื่ออสุภะตัณหามาเข้าเป็นจิตาาจราคาตัณหาอยู่กับจิตแล้วกิเลสก็อยู่กับจิตมันก็เลยพุ่งกันกับมี่เลยแล้วก็เอาอันนั้นล่ะฝึกซ้อมตัวเองนี่เราพูดให้ ฟังเพียงเป็นหลักเป็นเจนนะไม่พิจารณามากนะฝ่ายปฏิบัติจําให้ดีนะข้อนี้เอาเอาสุภาษสุภาให้ชํานาญอย่างที่ว่านี่นะอย่าสักแต่ว่าพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นะไม่มีหลักมีเกณฑ์เอาให้เห็นจริงจังอย่างนี้นะเอาเมื่อได้เห็นจริงจังนี้จะเป็นอย่างที่ว่านี้ไม่เป็นอย่างอื่นไม่มีใครบอกมันก็เป็นเองอืมแล้วหมุนก็ามาหมุนก็ามาเข้ามาถึง ถึงใจใจเป็นอสุภาเสียงใจเป็นราคาตันหาไมไ่มีอะไรเป็นที่อันนั้นมันกระปัดอันนั้นเลยจันทนีเข้าใจแล้วนั่นราคาตันหาจะขาดแล้วได้หลักเปลนแล้วนี่ถ้าเป็น <c oughs> <c oughs> เนือยากอย่างพวกเรานี่ต้องฝึกซ้อมนะพิจารณาเอาวัาน,นอสุภาษณ์นะตั้งปุ๊บออกไปแล้วมันจะหมุนเข้ามาตามเดิมตั้งปุ๊บตรงน,นั้นแล้ว แทนที่จะอยู่นะมันจะหมุนเข้ามาหัวใจตามเดิมตามเดิมแล้วชำนาญเข้าชำนาญเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าต่อไปก็ค่อยหมดไปหมดไปเลยพอตั้งปุ๊บนี่มันไม่ได้พิจารณาอะไรละมันจะกลืนเข้าไปในใจภายในใจมากกองอยู่ที่ใจใจนี่ชำนาญเข้าไปมากแล้วพอตั้งขึ้นมาแล้วามาันกลืนทันทีกลืนทันทีใจกลืนทันที่สุดท้ายหมดหมดจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องความว่างเปล่าของจิต จะพิจารณาสุวัษสวังได้ยังไงตั้งพระมันดับพร้อมดับพร้อมจะไปแยกชาดแยกขันได้ยังไงนี่เป็นขั้นๆ้นอย่างนี้การพิจารณาตัวนี้ตัวสั่งผ่มากจึงต้องพิจารณาพอได้อันนี้แล้วจะได้ลากด้ฐานต่อไปไม่ต้องอธิบายต่อไปมันจะมีทางเดินต่อไปอันนี้เป็นทางเดินที่ถูกต้องดียงามผู้เข้าใจในเรื่องราคาตันหาสุภาษสุภังนี้แล้วเป็นทางเดินตลอดจะไม่หมุนลงที่นี้มีจต่หมุนขึ้น เพราะฉะนั้นทานผู้สําเร็จอนาคามีคือสิ้นราคาตัณหารเรียบร้อยแล้วนี่จะหมุนขึ้นหมุนขึ้นสิ้นที่แรกยังยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็ตายแล้วไปเกิดอวิหาแล้วเลื่อนไปอัตปาสุษาสุาสียก็นิฐา,านีาน่สุทธาวาสห้าชั้นในมหาในในชั้นพรมโลกนะนี่เป็นชั้นเป็นที่อยู่ของพระอานาคามี ผู้จะไม่กลับมาเกิดดีแต่มียากกางละเอียดนี่นี่เป็นลำดับนี่หมายถึงเราพูดีี่ถ่ายไปมาธรรมดาเนยยะแต่ท่านพูดี่เป็นชิปปาปิญญาเป็นอีกอย่างหนึ่งเราจะเอามาแบบเดียวกันไม่ได้นะนี่อธิบายให้ฟังส่วนมากจะอยู่ในเนยยะนี่แหละถูไถ่ยไปมาเอาฝึกซ้อมฝึกซ้อมจิตมันจะเอียดเข้าไปแล้วหมุนขึ้นเรื่อย แล้วอวิหาตะปามันอยู่ในจิตนั่นแหละมันจะก้าวไปเองก้าวไปเองจนกันถึงอากนิิถาเสร็จแล้วพุ่งนิพพานเลยหมดโดยสิ้นเชิงนี่แหละที่นี่เรียกว่าสิ้นแล้วสิ้นทุกถึงนิพพานผูน้ที่ตั้งพมจริยังกระตังกรณียังเสร็จพมจัญ์ได้อยู่จบแล้วเสร็จจิตในพุทธศาสนาคือการแก้กิเลสฆ่ากิเลส ซึ่งเป็นงานที่หนักมากที่สุดเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้วนนกระตังกระยิงงานที่ควรจะทาได้ทําสําเร็จลงไปแล้วงานที่ควรจะทําคืองานถอดถอนกิเลสนั่นแหละได้ทาเสร็จที่ลงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเรียกว่าหมดการหมดงาน <c oughs> ทำเหล่านี้ที่กล่าวมาตานีท่านทลายจะไปหาหมองดูน่นดูนี่นะดูสถานที่นั่นที่นี่เช่นพระพุทธเจ้านิพพานอยู่ทางโน้นทางนี้มาอะไร เท่านั้นเวลาเท่านี้เวลาสองสองพันสามพันปีนั่นนะนั่นเป็นมืดกับแจ้งเป็นการเป็นเวลาแต่กิเลสจ,จริงๆมันอยู่หัวใจของเราทําแก้กิเลสอยู่กับใจของเราให้มาแก้กันตรงนี้นะอย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับการสถานที่เวลามเวลากิเลสอยู่กับหัวใจให้แก้กิเลสอย่างที่อุบายที่กล่าวมาแล้วเนี่ยให้เอาตรงนี้ <c oughs> ทําวิน,นัยคือศาสราของเราทั้งหลายที่พระเจ้าทรงมอบไปแล้ว ว่าทำและว,วินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนแรัถาโคตรเมื่อเราล่วงไป <c oughs> เมื่อเราล่วงไปแล้วนี่บอกว่าศาสดา,าของเราคืออะไรคือธรรมคือวินยัยเพราะฉะนั้นจงเป็นผู้ใกล้ชิดติดพันกับธรรมกับวินยัยซึ่งเท่ากับตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกระยะทุกความเคลื่อนไหวของตัวเรานี่ถ้าห่างเหินจากนี้แล้วก็ไม่มีท่านนะ เราจะว่าการนั้นสถานที่นี้จะเป็นมากเป็นผลไม่มีอะไรเป็นมากเป็นผลไม่มีอะไรเป็นกิเลสต่างหาและเป็นธรรมแก้กิเลสนะแป็นอยู่ที่หัวใจของเราเอาธรรมวินัยนี้เป็นเครื่องบูกเบิกทางเดินพระวินัยท่านสอนไว่ายังไงอย่าข้ามเปิดน,นะอย่าล่วงเปิดเป็นอันขาดพระวินยัยท่านกั้นเอาไว้อย่าออกเป็นสองภาคทางพอข้ามนี่ปั๊บลงหวิวลงว่แล้วถ้าข้ามเปินพระวินยัย ลงเหวลงว่อแล้วทำก็รัทธาวิญาสติสมาธิปัญญาเป็นต้นเอาหมุนก็ไว้ความเพียรดังที่กล่าวมาแล้วนี้นี่เรียกว่าทำก้าวทำให้ดีให้แน่นหนามันคงไปเรื่อยๆวินัยแน่นหนามันคงวินัยก็ศาสดราทำก็ศาสดาให้เราก้าวเดินวินัยก็ให้ถูกต้องแม่นยำเท่ากับตามาพระเด็กเจ้าด้วยพระวินัยที่สมบูรณ์ในหัวใจของเราทำก็ก้าวเดินด้วยความภาคความเพียรของเรา แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงมิมุติุดพรจะนอกเหนือไปจากทมจากวินัยนี้ไม่ไเลยเลยท่านทั้งหลายอย่าไปมองพระพุทธเจ้าที่นู่นที่นี่มากผลอยู่พานอยู่เดือนนั้นเดือนนี้สถานที่นั่นที่นี่ไม่มีจะมืดกับแจ้งที่เลสไม่มีมืดมีแจ้งตีอยู่หัวใจเราทำก็ไม่มีมืดหมีแจ้งอยู่ที่หัวใจเช่นเดียวกันที่เลสขัง้งพุทธการแต่ครั้งวังก่อนก็นกี่เลสประเภทเดียวกันทมก็เป็น ทำประเภทเดียวกันแก้กันตกตกมาโดยลำดับด,ดทาทำเป็นเครื่องแก้กิเลสสังหารกิเลสเป็นลำดับดทาทำไมมาอยู่กับเราจะคือจะลาสมัยไปท่านสมัยล้ํายุคตั้งแต่กิเลสนั่นเละเอาพิจารณาน้าปฏิบตัติต้องมีความเข้มข้นต่อการปฏิบัติของตนอย่าอ่อนแออย่าหวังสิ่งใดที่จะเป็นสาระสําคัญยิ่งกว่าศาสดาคือทามินันนี้อยู่ในหัวใจของเราอันนี้ฝากเป็นฝากตายกับนี่เลย มรกผลิควานจะจ้าขึ้นที่หัวใจของเราตามหลักธรรมในที่ชี้บอกที้บอกไปโดยลำดันาอยู่ที่นี่นะไม่อยู่ที่ไกลที่ไหนนะมรคผลิควานอยู่ที่หลักธรรมเหล่าวินยัยเอาก้าวไปตามนี้ก้าวไปตามนี้ถึงนี่ผู้ปฏิบัติต้องเอาจริงเอาจังอยา่ารอหละทำอะไรให้จริงให้จังให้มีสติทุกอย่างถ้ามีสติแล้วงามตานะมีสติและปัญญาก็จะค่อย ออกคิ้วเยบแย,บ,ยบถ้าคนมีสติมีความรู้สึกตัวอยู่ปัญญาก็เป็นปัญญาขึ้นมาถ้าไม่มีสติแล้วไม่เป็นท่านะสติขาดสักอย่างเดียวแล้วเธอะเธอไปหมดความเพียรก็ล้มเหลวถ้าสติยังดีอยู่เนี่ยตั้งแต่พื้นอย่างที่อธิบายให้เป็นแบบเป็นจบับแล้วเนี่ยเลื่อยเป็นไปสตินี่จนกระทั่งเป็นมหาสติมหาปัญญาแต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงมหาติมหาปัญญาการก้าวเดินของ ความเพียรของจิตใจนี้จะเป็นละเอียดเป็นลำดับลำดาไปดังที่พูดว่าพอผ่านจากอสุภสัภสฟังน,นี้แล้วขาดตะวันไปแล้วจิตจะเป็นฝึกซ้อมไปละเอียดรอแล้วจะว่างหรือเป็นอวกาศไปเลยเป็นสติปัญญาอตโนมัติพิจารณาเรื่องนามนธรรมที่เกิดกับจิตเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วจะเกิดขึ้นจากจิตเรื่องอสุภอสุฟังทุกขังอนิจจนาตา เกี่ยวกับรูปนั้นหมดปัญหาไปตั้งแต่ราคะตัณหาขาดตะวันออกไปแล้วไม่มีมีตั้งแต่นามธรรมเนีย่ยแต่ว่าอันนี้จังก็ดีหรืออนัตตาก็ดีจะอยู่ในนามธรรมาเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไม่ว่าดีว่าชั่วเกิดมาจากไหนตามเขาไปตามเข้าไป,าาไปก็ไปหาหลักใหญ่คืออวิชชาน,นั่นแหละตามเขาไปหลายครั้งแล้วผมก็ไปถึงอวิชชานี่แหละการพิญญาณมันว่างไปหมดนะ พอหมดรูปประทับนี้แล้วจิตใจจะว่างไปเป็นลำดับว่างเป็นขั้นเป็นตอนละเอียเก้าไปยาก้าไปแต่ยังไม่ว่างภายในเรียกว่าจิตว่างจิตว่างทีนี้พอถึงขั้นอวิชาถอนฟ้วดเอาหมดเรียบร้อยแล้วนั่นว่างทั้งภายนอกคือทั่วๆไปหมดจิตนี่ว่างไปหมดศูนย์ไปหมดว่างทั้งภายในคือกิเลสที่อยู่ภายในจิตใจซึ่งยังไม่ว่างทีแรก กิเลสขาดจะบัานเคือวิชาขาดจะบันานลงไปกีต้องว่างภายในว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายในว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายในปล่อยหมดเรียกว่าเรียนโลกจบเรียนธรรมจบโลกนี้เรียนจบแล้วปล่อยวางโดยสิ้นเชิงทำเรียนจบแล้วเป็นธรรมธาตุบริสุทธิ์สุดส่ดสดวนหาที่จองตีไม่ได้เลย นี่ลากิตเมื่อได้รับการบำรเพ็ญการอบรมรักษาอยู่บางุงรักษาอยู่เสมอจะเป็นอย่างนี้ขอให้ภากันตั้งออกตั้งใจ